สูงมากๆ
เอาพี่หยองเอาเต็มแล้ว
ยอดปราสาท
ถึงไหนนะ เออดี
มีเสียงนกร้อง
เฮ้ยลบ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 กล้องหน่อยลบ บังมันบังเดี๋ยว
ข้างล่างมันเป็น
ป่านะ
เป็นป่า
โอ้ยเอ็ม
ป่า
โอ้ยเอ็มบัง
ทำ
ลบไป
มาเป็นอะไร
เป็นป่าเขาว่าเป็นป่านะ นู่นไปแล้ว ฮึบ แม่ สูง โอ้ย
ขึ้นไปบนถ่ายรูปเลย ทำก็ได้ไงว่าสมัยก่อน สุดยอดจริงเลย
ดูหินดิ ก็หินนี่ก็แบบก้อนแบบแข็งมาก อันนี้เขาจะ คล้ายๆ เขาปักธงสัญลักษณ์อะไรหรือแต่ว่า เราก็ไม่รู้เนาะ เขาคงจะเป็นประเพณีของเขา อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะ ปราสาทเขาพนมรุ้ง ถ้ามาตอนเช้าอากาศจะดีมาก เพราะว่ามันไม่ร้อน
ไม่เก่า
แล้วก็ วิวก็จะสวยกว่าตอนกลางวัน
ด้านล่างโน้นจะเป็น ด้านล่างน่าจะเป็นทุ่งนา
เขาจะมี ปักธงเป็นผ้าขาวม้า มีใครรู้บ้างหมายความว่าอะไร ปักตลอดสองฝั่งทาง
ก็เอาผ้ามาจากในขันไง
มาจากไหนนะ
มาจากในขัน
ในขัน
เขาก็เลยเรียกผ้าขันม้าแหม
ผ้าขาวม้า เรียกว่าผ้าขาวม้านี่ แล้ว เราดูแต่ข้างหน้ายอดปราสาท
ผมจ้าผมเดินไม่รู้จักหมดแรงครับ
ไหนปราสาทนั้นเราลองย้อนไปมองข้างหลังเลย นี่ทางที่เราเดินมา
คือทาง ปูน ทางดินทาง
นี่บริเวณรอบนอก
เหนื่อยไหมล่ะแคทเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่เช้า เหนื่อยตั้งแต่รอบแรกแล้ว ยังยังไม่เหนื่อย
มาเช้าๆครับอากาศดีไม่ร้อน ครับมีหญ้าด้วย
คุ้มค่ามากเลยกับการที่เราอยากมา
ดูหญ้า นะครับหญ้า
มาครั้งที่สองแล้ว
ใส่เสื่อมานอนเนาะ
แต่ว่าตอนนั้นก็
อากาศอย่างนี้
ได้เก็บภาพไปดูเล็กน้อยนะ
น่าเชื่อว่า
อันนี้ก็เลย
มีต้นมะม่วงด้วยนะครับผม
มารอบนี้แบบต้องจัดเต็ม
ต้นมะม่วงด้วย แต่มะม่วงนี่เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ ประเทศลาวเขาเรียกมะม่วงกระสอ แต่ดูแล้วมันไม่น่าใช่ น่าจะเป็นมะม่วงกระล่อนมั้งผมว่านั่นแบบมะม่วงยังกระล่อนเลยเอาคนจะขนาดไหนครับพี่น้อง มะม่วงมันอยู่เฉยๆมัน
นู่นหญ้าเขียวสวน
กลุ่มมีกลุ่มหนึ่งที่เขาเดินขึ้นไปแล้วนะครับให้ดูนะครับ
กลุ่มวัยรุ่น
ใหญ่บกครับผม
อีกกลุ่มหนึ่งวัยรุ่นขึ้นไปถึงยอดละ
โอ้เขาไปถึงยอดยอดจะซูมให้ดูซูมให้ดู
อ่า อ่ะ
โอ้โหเห็นลำไรไกลยังเลย
อ๋อนะ เออ นู่นมีคนไปถึงยอดหรอ ถ้ามีธงเขาก็คงได้แล้วล่ะ
อืม มันไกลมากนะครับซูมเยอะแล้วนี่
อ่า
นี่ครับมะม่วงกะล่อน ถ้าหาดูไม่ได้ต้องมาหาดูที่เขาพนมรุ้งนะครับ
เราเราไปถึงก่อนเขาแล้วนี่ เราเห็นยอดแล้วนี่
ผมก็ฝากติดตามช่องอ่า
ขนาดมะม่วงนี่ทางที่เดินมาครับ
นี่เป็น
ยังไม่ได้ขึ้นเลยครับผม
อืมนะ
ยามเช้าๆครับอากาศไม่ร้อน
ขอนใหญ่นะ
อืม
ใครสนใจมานี่ครับดวงอาทิตย์ สวยงามมากครับ
นู้นไหน ลองหันหลังกลับดิ
เป็น
ทางที่เราเดินมาก็ไกลอยู่
มาฝากทุกท่านนะครับนี่ก็คือด้านหลังครับผม ผมกล้าก็ดีใจครับผมไปอยู่ข้างหน้าผมได้เลย
นี่ต้นโพใหญ่
ไม่จักเหนื่อยนะครับ
ต้นโพใหญ่มาก ดูละ อืม นี่แม่
นี่ครับเดินมาเรื่อยๆครับก่อนทางขึ้นครับจะมีจุดสังเกตเด่นๆนะครับผมต้นโพหลายต้นมากแต่จะมีต้นเดียวครับที่ใหญ่ที่สุดครับนี่ครับ
โพโบราณ
ดูครับรู้สึกร่มรื่นมากครับผม
ต้นโพนี่ก็ต้องติดป้ายอะไรไว้ด้วย
ก่อนทางขึ้นนะครับ ดูครับ
ตลกแต่จุดวัดไข่นะ
นี่ครับโอ้โหใหญ่มากครับ ดูยากเหมือนกัน
เอาเห็น
กลุ่มกลุ่มแรกมาพร้อมกันแต่เขาเดินถึงแล้วเนาะ
นั่นไงเห็นหรือยัง ไม่กล้าไปเลยใช่ไหม
ไป
นั่นคืออะไรหรือ
นั่งรอเนี่ย
อืม
ตรงเจ้าแม่นาคีหรือเปล่า
เออ เจ้าแม่นาคีเดินลงไง ที่เดินลง
ไม่ใช่เดินครับเลื้อยครับเลื้อย
เราพระเอกจะอยู่แถวๆนี้
อ๋อนี่เหรอพระเอก
เออคักอยู่
ไม่ใช่
นางเอกเลื่อยลงมาแต่ข้างบน
มา เนี่ยอ่าเรามาด้วยกันสี่ห้าคนเนาะกลุ่มเรา
อันนี้ สันก็
เอกก็นั่งอยู่ในหมองหันละพี่
คิดว่าคิดกันไว้ว่าเป็น
อ่า
ครับกำลังจะขึ้นครับผม
อ่า แม่นาคีที่เขาทำหนังกันนะครับแต่ว่า
จำได้ยัง
ข้างๆ
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่นะครับ
ดูนะครับ นี่ครับ
มานำกันไม่แต่ยูทูบเบอร์
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะ
สอง
อืม
เทวรูปใช่ไหมเนาะ
เทวรูป
เทวรูปหรือเทวอะไรเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่า
อ๋อเรียกว่าเทวรูปเราเราไม่แน่ใจนะเป็น
อื
เฮาเฮาเฮาห้องบ่เป็นเฮาก็เลยบ่ต้องห้อง
ศาสนาทางไหนนะครับผม
เขาห้องบ่เป็น
อืม
นี่ก็ทางขึ้นครับผม
โอ้เสียงนก
ก็บันไดดั้งเดิมแล้วก็
นกต้อนรับ
โลโก้ดั้งเดิมที่เขาทำไว้นะครับ
อืม
ถ้าหากมาคนเดียวกลางคืนก็คงจะไม่กล้าขึ้นแน่นอนนะครับ
ดุมตะครุบ
มาคนเดียวบ่กล้าขึ้นแน่นอน
และเอาเลข
นี่ครับทางขึ้นครับ
ส่องเอาเลขนะ
นี่ก็ ลูกขอเดินขึ้นไปสัมผัสหน่อยนะครับผม
ผม
ขอเดิน
เดินขึ้นมาสักที
จะ
ลูกขอเดินไปสัมผัสหน่อยเด้อเจ้าแม่เอ้ย
นี่ครับผม
นี่ครับเป็น
กานู้นอยู่บนต้นไม้
พญานาคก็
โอ้ยตกหลุม จะมีรูป ตรงบันไดราวบันไดจะเป็น
สมัยก่อนเขาทำได้ยังไง
พญานาค
นะครับ
จะมี
ไม่ค่อยเดินเพราะว่าเป็นปูน
จะเป็นรูปหัวพญานาค นะมาดูฝั่งนี่
ที่ทางยาวที่เป็นที่เห็น
ข้างล่างนั่นก็จะเป็นภูเขา
อืมไปถึงศูนย์
เป็นเขาเป็นเขา
ได้
เรามองไปด้านหลังที่เรามาเมื่อกี้อีก
มีทางขึ้นหลายทาง
รอบ บอกเลยว่าสวยมาก
นี่ครับทางขึ้น สวยงามมาก
ด้านหลัง
อ๋อทางนี้มีเสาเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าทำมาทางไหน เป็นมายังไงนะ
ถ่ายกา
แบบนี้ต้องเป็นคน
อากาศเริ่มจะร้อนเขาต้องคนยา
เป็นคนอ้วนนะครับมีแล้วนะครับ คนหนังสือดูก็ ในตำนานนี่
กาก็ร้อง
มีหนังสือ
เมื่อยเศร้าบ่บา
ตามทันไหมครับ
จะว่าพญานาค
อ๋อ
ใกล้ถึงทางขึ้นแล้ว
หรือว่าอะไร
ใกล้
ครับผม
ก็ไม่รู้ดู
ก็เป็นหินนะครับผม
รู้สึก เหนื่อยๆนิด
สมัยก่อนน่าจะเป็นดินปั้นนะครับดินปั้นแน่นๆดินดินเผา นะครับผมแล้วก็เอามามา
เมื่อยปะ เมื่อยปะ
บ่เมื่อย ได้ได้ได้ครับ แล้วจะยึดชีวิตตลอดเลย เราเราเราก็เลิกเลิกอะไร
โอ้ทำไมจะขึ้นได้นี่นะ
ตกไม่ได้
เนี่ยเนี่ยทำไมจะขึ้นได้ โอ้โห สูงมากเลย นับนับขั้น
ต้นไม้ก็มีเสียงนกเสียงกานะ
นู่น
ครับ
ขึ้นมาแล้วน้องเขาอยู่ข้างล่างกัน โอ้เสียงการ้องระงมเลย เขาขึ้นมาถึง ขั้นที่สอง หอบ นะนู้น ข้างล่าง หอบ มา <laughs> มาด้วยกันสี่ห้าคน
เหนื่อย
ค่อยๆพักก่อนละมา โอ้ เหลืออยู่ จะถึงแล้ว เหลืออยู่ นี่
เมื่อยเข่าแล้ว
เหลืออยู่ป่ะ ยูทูบเบอร์ มาด้วยกันสี่ห้าคน โอ้เหนื่อย ขนาดมาแต่เช้านะนี่ ยังเหนื่อยถ้าเกิดมากลางวันนี่
ป้าในทางลงอ่ะพี่น้องเอ้ยมันนี่ชนกระชันแต่แท้
อืม นู้นแล้ว
เศร้าบาป
เหนื่อยเช่นเดียวกันนะครับผมคนอ้วนแต่ผมไม่อ้วน
ไปไปต่อ
ไม่น่าเชื่อเลยว่า
เสียงนกนกทักทายใหญ่เลย นกเยอะ ธรรมชาติ
ที่จมูกบ่ไว้น้องมันจะ
ถึงแล้วเราถึงชั้นแล้วถึง
ถึงแล้ว
ยอดแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้น ขึ้นมาถึงยอด ยอด ถึงยอดปราสาทแล้ว ก็มองดูวิวเนาะรอบนอก นี่ มองไม่ชัดย้อนแสง สูง ตะวัน ตะวันส่องตา สวยเนาะ สวยมาก